มาเฮ็ดก็บ่ได้ซื้อดอกมันเอ้ามันขายตอนเช้าโล3-40มันขาย ตอนแรกมันได้มาโลสาวโลอันนั้นมันว่าอ้าวอีแม่เฮ็ดเอา อันบานสำได้สำนึงก็เฮ็ดโตตูมก็เฮ็ดปนไผอีเพชร อีตาเอ้ยติ๊กอีดอนน่ะ เอ้ยบุญว่ะ
ทงหนึ่งไรที่
อันใด
ตัวนี้
แล้วแต่เจ้าแล้วเจ้าก็ซีมเบิ่งเองเจ้าแล้วสิมาถามข่อยเนาะ
มาลิ้นได้อันนี้ได้มาไปเห็นของอยู่ตัวนี้มันคือบื้ออยู่ในนี่เอาแหละ บอกให้มาเล่นเหมือเปล่า จัดการ เจ้าบ่ยังเยอะ
หนามืดมันก็บ่เต็มที่แล้ว
โอ้มืดมันพอวนี่เขานี่
ลวกเพียลวกเพียลวกสัง บีบี
จ้าอันนั้นบีบีเอาสิเฮ็ดแล้วมันใส่
บีบี ลวก
หลับหรือ
กินแดงพี่น้องเอ้ยเห็ดช่างอะไรนี่
โลดมือชื่อหมูเถิด
เขาจะให้น้ำจิ้มแหละ
ใส่บักนาว
พอมึงเห็ดพุง น้ำก็เปื้อนอยู่ก็เจ็บท้อง
ใหญ่แล้วบอกกิ่งป่าในน้อง
แล้วก็ได้ปล่อยได้ 2-3มื้อ
ถ้าผมปล่อย น้องตัวนี้ก่อน
เอาเจ้าก็เอาถาดมาตีว่า
เด้โถย
มันเหลือ
เอีย
เอาเบิ่งค่ะมันเหี่ยบ่ได้กินน่ะ
ไม่ได้กินให้เอาล่างเอา
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วบ่แซ่บ
ถามันเย็นพุ่นเด้อ
ซอยซอยซอย
โอ้ เมื่อกูไปเอามาข้อหากับพวกมาแต่ขวดแล้วว่าหา
เจียวพี่น้องเอ้ยตัวนี้ เห็นยังบ่ ฮึบปาโทเต็มถ้วยเลย
จานพ่อมึงบอกเขา
แซ่บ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 
กินแต่หวานแต่น่ะ
นี่
เออ บอกเอง
ซอยซอยซอย ชิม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 
เอานี่ได้ผักอันนี้ว่าผักอีเลิศว่ะ โอ้ย บ่สิแตกง่ายดอก
เอาพ่อกันนี่แหละ
มาพี่น้องมา
มาบักนาวก่อน
กินแซ่บแซ่บดิ
กินข้าวซับกี้บนนี้นะ
แซ่บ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 
เอาขวดพร้อมนะ
ครับ
เอาขวดมาหนึ่ง
แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ เห็นกรอบมีบ่ ต้องใส่เห็นกรอบ
ว่าแน่ได้
กินไปแซงกิน กินอยู่ที่เจ้ากินที่แนวนี้นะ
พังรู้พังมึงดู
กินนี่ดิคอยก็กินกิน
พังให้แม่แน่
นี่ก็สำลักเด้อแซงนี่พี่เลี้ยงกินไหนเด้อ
ไปโดนชื่ออันขนมทอไปแส่ตู้ไว้ว่าบักดีก็กินว่ะ นี่ บ่นะแม่มันบ่ได้กินว่าหมอน่ะผลรายงานสด กู เอาเงินมันเลย
เอานั่งนั่ง
เอาไปเอาเงินน้องไอ้กูไงวะ มาเด้อกินข้าวเด้อ
เอาเลยฮักกินแล้วเขาก็ได้
เออไปเอาไปนะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ทำล่าเลย
มันจะซื้อคืนเหลือคืนนึงมันพอเหลือแสนเดียวแหม่
ก่อนชุบไป
พอใช้จอกพอเด้
อืม
อยู่หันแน่จอ
อือหือ
จอกสมอ่ะ เซซิมไหม
อืมก่อนนะ
หมอเนี่ยกินอยู่หมอแต่หมอเถิงกินจะดี
เออ
อัดดังหมดแล้วอย่างมาหา
อืม
จักเป็นจักมันเป็นยังจักจะมา
มันเหม็นขี้โพนมัน
เออแม่นผมจะเอา
มันเห็นจะเข้าขาบ่ อยู่ห้างผูขาไปขึ้นเฮือนบักทดผูเห็ดบุญเฮือนบักทด
เออนะ
เขาขามาดิอยู่ห้างตอนออกอยู่ห้าง
เห็นงัวน้ำตาไหล
เออ
ไปเห็นมันผูกไว้หัน
อืมอืมอืม
ผูกไปทางเขาห้องน้ำอ่ะ
อืม
เห็นมันน้ำตาไหล
เอาไปขาย
นี่นะในบ้านนี่ โอ้โหพี่พันพุ่นตี เขาว่า
เดี๋ยวไปลูก
เออก็มันแบ่งมาน่ะ
ตอนรับพี่น้องเลย <laughs> อิ่มแล้วอิ่มแล้ว